มึงช่วยบอกเนื้อทีอ๋อ เห็นว่าร้องได้ตานัดว่าตานัดนั่นกูร้องได้ แต่นี่กูไม่ไกลนัดเท่าไรอ่ะ แรงกว่างไม่ตู้ ขึ้น เพื่อพี่คนนี้นั่นมีแต่ให้
พี่ คนนี้นั้นมีแต่ให้
ได้เลยอ๋อเจ้าจะไหนไม่เคยไงพี่อ๋อ
เจ้า จะไหนไม่เคยให้พี่
ได้เลยอยากได้งานอะไรหาให้คนดี
อยากได้ อะไร หามาให้คนดี
ให้ได้เลยกูร้องเองไม่ดีว่า บอกกันรุงนะ มึงมีหน้าที่บอกมาเลย อยากได้อะไร หามาให้คนดี
อยากได้ อะไร หามาให้ คนดี
ให้ได้เลยหากกูก็จำได้ตอนนี้แหละ
กูก็จำได้ตอนนี้แหละ
ไปเพลงอะไร ร้องไปก็ตามเพื่อนเป้ บ้ากันกูแหละ
อย่าไปคุยกับพวกนี้มันเสียเวลา ไอ้พวกนี้มันไม่ค่อยมีความทุกข์ร้อนมันไม่เดือดร้อนอะไร อยู่แบบพวกนี้มันก็มีความสุขไปอย่างนึงนะลูกของพ่อวันนี้พ่อเดินทางไอ้คุณแก้วแกอยู่บ้านดูแลลูกกูด้วย7 วันกูกลับนะ
มึงมีหน้าที่พาปืนเก็บมาไว้
กับไอ้เปียกมีหน้าที่ตักน้ำใส่โอ่งเพราะฉะนั้นลูกพ่อ
พี่กัง
เธอไปพักผ่อน7 วันพ่อกลับอย่าร้องไห้เสียใจยามที่พ่อไม่อยู่นะลูกนะ
พี่กังชีวิตปัง
ไปลูกไปส่งพ่อนะมาลูกมา ดูแลลูกกูด้วยวะ
ไปเปียกเร็วๆอยากไม่กลับก่อนแกบอกเลยว่ามึงกับกูมีหน้าที่จะต้องทำดูแลน้องกันดีค่ะ แล้วก็กูมีหน้าที่จะต้องป้าคืน มึงมีหน้าที่ตักน้ำใส่โอ่งนะเพราะวันนี้พวกแกเรามาทายปัญหาแค่กันว่า ถ้าสมมติว่าเคยแพ้คนนั้นตักน้ำขันป้าคืนขัน ถ้ากูแพ้ถ้ามึงแพ้มึงตักน้ำขันป้าคืนขัน แต่ถ้าว่าสมมติกูชนะถ้ามึงนะกามึงตาแต่ป้าคืนกูตักน้ำเอง เฮ้ย ให้มันหยุดติดตามวิธี มึงบอกกันที่มึงฟังไงก็ใช่นะ มึงฟังเลยคิดกันคือตอนเดียวถ้ามึงแพ้กูอย่ามามึงตักน้ำกันป้าคืนกันถ้ากูหนามึงตึงมึงป้าคืนกูตักน้ำเองมึงไม่ต้องเลยแล้ว ไม่น้อยแรงกูทำสิ่งเดียวเหรอ ตายมาเร็วๆตายนะ กูตายไอ้ กูตายว่ากูเป็นหนังรานาแนงนึง หนังรานาแนงนึงกูตั้งเหล้าดีมาขวดนึงก็คิดกลมละที่100 บาท รีกลมที่100ตึงหมูทอดจานหนึ่ง80ต้มยำหม้อ120เท้ากับกี่บาท เหล้ารี 400 หมูทอด 80 80 408 ถึงเหล้า ถึงข้าวต้มยำ 120 120 เท่ากับ 600 ผิด แต่เท่ากับกี่บาท เท่ากับ 200 เดี๋ยว 400 นู่น ไอ้นู่นค่าเหล้า กูแหลงเท่ากับนี่ อ้าว ปัญหาเป็นไรกันแล้ว ทายเลย
ทายอะไรนะ
ทายว่าขนมอะไรเอ่ย จัดอยู่ในประเภทที่ขนมพิการ ขนมอะไรพิการ หนมอะไร หนมพิการ หนมขาไก่ ผิด หนมบ้า ผิด หนมดีซำ ผิด ผิดเดียวจ้ะ ไม่ทายที ว่าทายก็ผิดที ไอ้หนมไรพิการ หนมค่อม แม่ค่อม อ๋อ เออ จริง ทายเลย ข้อสุดท้าย ทายว่าขนมอะไรเอ่ย ที่มีลักษณะคล้ายกับรถไฟ ฮะ หนมอะไรเอ่ย ที่คล้ายกับรถไฟที่สุด คล้ายกับรถไฟที่สุด หนมอะไร หนมจีนยาวๆ ผิด ลอดช่อง ผิด ทองม้วน ผิด หนมอะไรคล้ายๆ รถไฟที่สุด ยอม หนมครก ไอ้กูจัดให้หนมครก หนมครกมันคล้ายกับรถไฟตรงไหน คล้ายกันแต่มันมีรางกัน ไปครับ หากว่าตักน้ำไม่ตาย โอ้ โยเมืองยักษ์ตะโบและตาย จริง มาโยเป็นทาสเพื่อนมาไว้